อาจจะโกรธก็ได้ผมได้นะถ้าสมมติว่า Immortal จะโกรธผมก็ได้นะแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมืออาชีพอ่ะ เออมันไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่อ่ะ ไหนมันก็ต้องทีละอย่างมึงรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ตกรอบเซิร์ฟนู้นอ่ะเดี๋ยวมันก็มา ไม่มันก็มามันก็น่าเกลียดหรือเปล่าอย่างน้อยมาจ่อๆคือแบบจ่อๆจ่อๆจ่อๆก่อนว่าเข้าบ้างเข้าเว็บเก่งก็ไม่ได้ว่าหรอก เออถ้าเก่งแล้วแบบที่นี่ก็เก่งที่ไหนก็เก่งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ว่าหรอกแต่ ก็คือที่นี่ก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะที่นู่นก็ไม่เอาทรงก็ไม่ไหวอย่าหาว่าหมิ่นอย่าหาว่างุนงี้ เออ จะไปเก็บประสบการณ์อย่างเดียวเราก็ไม่เอา เก็บไปประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้ใช้ยี่เดี๋ยวก็โดนตบกันอีกโอ้โหเดี๋ยวก็โดนด่าอีกเนี่ย จริงครับไอเสือปากหมานี่จริงไม่ใช่สิไม่เกี่ยวก็ดีไปไงได้ที่นู่นดีก็ดีไปแต่ถ้าสมมติว่ากลับมาที่นี่นะกูพร้อมเหยียบย่ำ Immortal เลยนะกูพร้อมด่าเลยอ่ะ กูพร้อมด่าเป็นเพื่อนอาจินมาวลิกเลยอ่ะ เพราะผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคไงอันนี้ผมบอกตัวก่อนเลยเพราะว่าเธออย่างน้อยๆอ่ะเซิร์ฟเวอร์หลักที่คุณเล่นน่ะคุณก็ต้องทำให้มันดีก่อน ถูกต้องไหมเออคือแบบเราเอาที่หลักๆของเราก่อนดีกว่าถ้าหลักๆเราโอเคมันก็โอเคแต่ถ้าบอกว่าหลักๆเรายังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ มันก็แบบทิ้งไปเลยอ่ะเหมือนกับทิ้งไปเลยมันก็ ใช้คำว่า ไม่ให้เกียรติกันดีกว่า เออใช้คำว่าไม่ให้เกียรติกันดีกว่าไม่ให้เกียรติกันดีกว่าใช้คำว่างั้นดีกว่า ใช่ไหมล่ะ <coughs> คือแบบแล้วที่นี่ไม่มา war เลยอ่ะนิ่งเลยอ่ะไม่มาเลยอ่ะหายไปเลยอย่างเงี้ยพอหายไปเลยมันก็ นิดนึงแหละมันก็นิดนึงอ่ะ ถ้ากลับมากูพร้อมเหยียบย่ำไม่ว่าจะมึงจะ1-1กับใครก็ตามแต่กูเชียร์ฝั่งตรงข้ามกูไม่เชียร์ Immortal ไม่เอาไม่เชียร์ Immortal แล้วถือว่าอันนี้ไม่ให้เกียรติกันนะถือว่าไม่ให้เกียรติกัน07เอา